เจ้ามีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่จริงๆ แต่กี่ปีแล้วที่เจ้าไม่ได้กลับไป อีกสองปีจะแข็งแกร่งได้แค่ไหน
ข้าจะกลับไปอย่างแน่นอนในสองปี แต่ ดาวเคราะห์ขั้วสีน้ำเงินไม่ใช่บ้านเกิดและสถานที่ที่ข้าจะกลับไปอีกต่อไป เพราะท่านอาจารย์ ข้ากลายเป็นคนของอาณาจักรเทพเจ้ามานานแล้ว อย่างน้อยข้าก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรลำนำหิมะ หากวันหนึ่งข้ามีพลังดังที่ข้าต้องการ ข้าก็อยากปกป้องอาจารย์ และอาณาจักรลำนำหิมะไปตลอดชีวิต ใครก็ตามที่กล้าทำร้ายอาจารย์จะเป็นศัตรูของข้าไปตลอดชีวิต
เจ้าควรคิดถึงการปกป้องชีวิตของเจ้าเอง ข้ายังไม่ตกต่ำจนต้องการการปกป้องจากเจ้า เฮ้อ ทำไมข้าถึงมีศิษย์อย่างเจ้า กินนี่ซะ
นี่คือยาเม็ดหยกห้าจักรวาล
แม้ว่าไข่มุกพิษสวรรค์ของเจ้าจะมีพลังการกลั่นที่แข็งแกร่ง และสามารถปรับแต่งยานับไม่ถ้วนได้อย่างง่ายดาย แต่ ยาเม็ดหยกห้าจักรวาลต้องการพลังลมปราณอันแข็งแกร่ง เพื่อหลอมรวมพลังทั้งห้าชนิดเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม มันไม่ใช่สิ่งที่ไข่มุกพิษสวรรค์ของเจ้าจะทำสำเร็จ แม้ว่าข้าจะต้องใช้เวลาหนึ่งปีในการเตรียมให้กระบวนการผสานเสร็จสิ้นก็ตาม
ท่านอาจารย์
อย่าพูดอะไรไร้สาระแล้วนั่งลงให้เรียบร้อย เอาไข่มุกวงล้อกันเวลาที่เจ้าได้รับออกมาด้วย
เอาออกมาแล้วท่านอาจารย์
กินยาอายุวัฒนะตอนนี้ ข้าจะช่วยให้เจ้าดูดซับมัน แต่เจ้าต้องระวังให้มาก ไม่เช่นนั้นเจ้าอาจสูญเสียการควบคุม
เข้าใจแล้ว
ตื่นตัว นี่เป็นแค่การเริ่มต้น
เข้าใจแล้ว สามวันต่อมา
ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วหรอ เว้นเสียแต่ว่า เฮ้อ เอาเป็นว่าชาติที่แล้วข้าเป็นหนี้เจ้า
การแข่งขันวันที่สามเริ่มต้นขึ้นแล้ว หยุนเช่ออาณาจักรลำนำหิมะ ปะทะหลัวฉางอันอาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ หลัวฉางอันโชคดีที่ได้พบกับหยุนเช่อเมื่อเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายของรายการ นี่เป็นบัตรผ่านฟรีสำหรับกลุ่มประทับเทพ ใช่แล้ว หยุนเช่อออกจากอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ด้วยความสิ้นหวังเมื่อวันก่อน เขาคงหนีกลับไปยังอาณาจักรลำนำหิมะ หน่อย ถ้าข้ามีศิษย์สายตรงแบบนี้ ข้าคงปลิดชีวิตเขาทันทีด้วยฝ่ามือ ปิงหยุน หยุนเช่อเขา
อย่าพูดถึงมันเลยผู้อาวุโสใหญ่ เขาจะปรากฏตัว เชื่อใจเขา
การต่อสู้ครั้งแรกของรอบที่สองของกลุ่มผู้แพ้ หยุนเช่อจากอาณาจักรลำนำหิมะ ปะทะหลัวฉางอันอาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ รีบเข้าสู่สังเวียนประทับเทพ หยุนเช่อจากอาณาจักรลำนำหิมะ รีบขึ้นมาบนสังเวียน หยุนเช่อหนีไปแล้วจริงๆหรอ นี่จะถูกบันทึกไว้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าละอายอย่างแน่นอนในประวัติศาสตร์ของชุมนุมเทพลมปราณ ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างเป็นตัวตลกจริงๆ ฉูหุย แค่ประกาศผล ชุมนุมเทพลมปราณไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับคนขี้ขลาดเช่นนี้ ในการต่อสู้ครั้งแรกของรอบที่สองของกลุ่มผู้แพ้ หลัวฉางอัน โอ้ หยุนเช่อจากอาณาจักรลำนำหิมะมาแล้ว หยุนเช่อ เฮ้อ ข้ารู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนประเภทที่จะหนีโดยไม่สู้ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ